สวัสดีค่ะลิลลี่ค่ะ พุดตานค่ะ วันนี้มาทำผัดหมี่โคราชตาแม่บุญล้ำอันคนมากินเส้นหนูแนะนำเลยจ้ะ มี2รสชาตินะคะ อันนี้รสต้นตำรับค่ะ อันนี้รสเผ็ดจัดจ้านเข้มข้นถึงใจค่ะ วันนี้จะมาทำสูตรต้นตำรับค่ะ
ตั้งแต่
เริ่มแรกตั้งกระทะเด้อจ้าเด้อ ต่อไปใส่น้ำ200 ml กะเอาเด้อจ้ะ
บ่เสียดายดอกเพราะน้องบ่เคยคือ
แกะถุงแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำซอสปรุงรส
แถวหน้าหาน
คนรอนะคะ ให้น้ำเดือดก่อน แล้วเราก็ใส่เส้นลงไปค่ะ ขั้นตอนต่อไป เราใส่อะไรก็ได้ ใส่กุ้ง ใส่เนื้อหมู ใส่ปลาหมึกอะไรก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องใส่ค่ะ ตอนนี้หอมมากเลยค่ะ รอให้น้ำเดือด แล้วก็เอาเส้นลงได้นะคะ เส้นหมี่โคราชไม่ต้องแช่น้ำค่ะ เอาใส่ลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ
ฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือนแสงไฟค่อยสั่งสีสัน ว่าแต่ได้ยินเสียงหมอรำห้องอีฉันขอจองอยู่แถวนาหานบ่ได้กวนไผดอกค่ะบ่ได้กวนไผดอกค่ะ
เราจะเคี่ยวน้ำปรุงรสและก็เส้นให้มันเข้ากันจนกว่าเราจะพอใจนะคะ ขั้นตอนต่อไปใส่ไข่ด้วยจ้ะหอมห่วยๆอยู่ค่ะ เป็นตะแสบแห้ง
ตั้งแต่เกิดมาขอแต่ได้ทำตามหัวใจ บ่เคยโทษไผแม่นว่าไผสิเว้าสิว่า
ผัดหมี่โคราชแม่บุญล้ำฝีมือพุดตานเองค่ะแซ่บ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 
จังว่ากะเทยวัยทีน
ผัดหมี่โคราชแม่บุญล้ำแซ่บแซ่บแห้ง
ขอแค่หัวหมอลำอยู่บ้านใดเพราะอีฉันสิไปอยู่ไกลเปรียบเหมือน
ธุระ กินต่อกัน